เติมความสุขยกระดับความคุ้มกับสี่ช่องใหม่คุณภาพระดับโลก Fox Movie Premium เอช ดี ใหม่สุดๆกับภาพยนตร์แนวหน้าระดับบล็อกบัสเตอร์ มากมายด้วยยอดภาพยนตร์คุณภาพระดับพรีเมียมที่คุณไม่ควรพลาด Fox Family Movie เอช ดี พร้อมกองทัพภาพยนตร์เติมความสุขให้ทุกคนในครอบครัวโบลซุปเปอร์ฮงหัวใจเต็มร้อย
You're both the super dog!
ยิ้มให้สุด ฮาให้ลั่นบ้านกับภาพยนตร์สำหรับทุกคน Surf's Up ไต่คลื่นยักษ์ซิ่งสถานโลก National Geographic สุดยอดช่องสารคดีอันดับหนึ่งของโลก และชัดเต็มตามากยิ่งขึ้นกับ National Geographic เอช ดี
We're gonna blow your mind like never before on the new season.
สารคดีที่ไขความลับของจักรวาลในมุมมองที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน Cosmos ความสุขเพิ่มคุณภาพเต็มเปี่ยม แซด ที วี โทร หนึ่งหกสองเก้า และในร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านคุณ